ขอโทษหลายๆเด้อ ให้เว้าเนี่ยเถาะ ปีใหม่ก็บ่ได้รำสงกรานต์ก็บ่ได้รำปกติแล้วแต่ละปีละปีข้อยสิได้หลายที่สุด ให้ขอโทษเด้อบัดนี้ แม่นว่าคุณนายคัดฟังเอาถอดบ่โควิดสาดสัวพวมกำลังสีซัวมึงพอดมาเที่ยวมัวนาขึ้นกว่าเดิมพวมสิเริ่มออกแอวหากินกูโดดเวียนน้ำมึงนายบ่โควิดเดเพกะเพเข้าเนี่ยเข้านี่บ่จักหนีจักสินลบปิ่นลบไป ลบไปนี่น้อยๆใหญ่ๆงวดรถงวดเรือขึ้นมาแล้วเหลือใจเดพรใหญ่แม่นนั่นแล้วพวกนั้นมีอำนาจใหญ่ อำนาจใหญ่มีเงินเดือนกินพวกเศร้าดินมีแต่จอดกับจอดมีแต่ทุกคำมอดจากสิกินหยังเศรษฐกิจมันพังไปทั่วประเทศให้ละพี่น้องสังเกตว่าเป็นน้ำหยังเศรษฐกิจมันพังย้อนผู้นำหน้าโง่นั่งโจโคกับบ่มีทางไปนั่งโจโคกับบ่มีทางไปเศรษฐกิจมันไล่ มันไล่มีแต่สั่งกับสั่งบะโควิดไหลหลังเข้าสู่เมืองไทยไปทางใดนี่จังแม่นลำบากปิดดังปิดปากหนหูหนหวยมีตั้งแต่กับช่วยมีแต่ช่วยกับช่วยมาปีกลัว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 ย้อนผู้นำสัวสัวละบ่แก้ปัญหาบัดภาษีนั่นนาขึ้นหน้าไวไว ไวไวขึ้นหน้าไวไว นี่ค่อยกระทบ ฟังเถิดปวงเจ้ารับประจาโรคระบาดเข้ามารอบสองรอบสามฝ่ายรัฐละไม่เคยปราบปรามฝ่ายรัฐละไม่เคยปราบปรามโรคระบาดลวนลามแล้วไปทุกที่เข้ามาเมืองนี้เข้ามาข้างนี้ละจนทั่วเมืองไทยเข้ามาข้างนี้ละจนทั่วเมืองไทย ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือ ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานเหลือเฟือแต่ก่อนละไม่มี ระวังตัวไว้ดีๆเถิดนะประชาชนอย่าไปสนละกับมัน มันบอกกาดอย่าตกนะ มันบอกกาดอย่าตกนะ มันบอกกาดอย่าตกนะอยากสมน้ำหน้าตัวรัฐมนตรี ตัวมันนั่นแหละตัวดี ตัวมันนั่นแหละตัวดีนำเสื้ออับปีไผ่พายประชาชนสงสารละคนจนเอาหาย สงสารละคนจนเอาให้โลกไปทั่วเมืองไทยสิหากินจังได้นอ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 ย้อนสร้อยทองรอนี่เราเฮ็ดให้คอยเก้อ นอนเด่นบ่ได้ลำมันเจ็บมันเจ็บแล้วมันต่ำมันเจ็บมันเจ็บมันต่ำเจ้านายลาย่ำพากันทำตัวเอาเงินภาษีพากันไปเที่ยวมัว เที่ยวมัวโอ้ยเที่ยวมัวเที่ยวมัว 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 มากกว่าปล่อยสิคนทำไม ทำไมไม่ระวังตัวตนบอกประชาชนกาดอย่าตกนา สาธุให้ติดทั่วสภาสาธุให้ติดทั่วสภาสิสมนำหน้าละผู้แทนเฮงซวยเมืองไทยป่วยมาตั้งนาน เมืองไทยป่วยมาตั้งนานเจอรัฐบาลละไม่รู้เรื่องสา ไม่รู้จักพัฒนารู้แต่กู้มาประชาชนเป็นหนี้ถ้าเป็นแบบนี้ประชาชนต้องตายไปตายละไปตายสานา ไปตายไปตายสานาบ่รู้จักพัฒนา ฐานะที่อาสาอยู่ต่อประชาชนเขาบ่ได้งึดงอ งึดงอเอ้ยงึดงองึดงอไปตายถอนตายถอนบักหาตำตนานี่นากะนวลนวลนี่นาบ่พัฒนาอีหยังตำบ่พัฒนาอีหยังซ้ำ
โอ้ยนอใจ โอ้ยนอใจคุณอีฝั่งหนัก ฝั่งหนักผู้ดังมาตุ้มเตือนตุ้มเตือนเตือนเตือนตุ้มเตือนตุ้มเตือนเตือนเตือนตุ้มเตือนก็ได้ผู้ตุ้มเปลวตามตาน้ำแสบตา ตัวพี่นี่ก็รังจะร่องลอยตัวน้องนี่ก็รังจะลอยเด่นเย็นเย็นมาลอยเด่นพอนาทีทีฝั่งหนักผู้ดังมาตุ้มเตือนตีฝั่งหนักผู้ดังมาตุ้มเตือนตุ้มเตือนเตือนเตือนตุ้มเตือนตุ้มเตือนเตือนตุ้มเตือนละสิบัดเจ้าเจ้าที่เข้าเงินเงินมีเงินให้แฟนตอนตีแตดอย่าพูดติงสลิงติงตอนตีแตดอย่าพูดติงสลิงติงก็จะผู้ลิงลมอัดนาอย่าผู้ลมตองลมตองที่ใบตองดังเงาลมลมตองที่ใบตองดังเงาดังเงาเจ้าอีนางภาคสู่ไปห่างห่างจมอมไอ้อมอย่าสิจมน้ำไหลอมไอ้อมอย่าสิจมน้ำไหลสะพนังนอนไงผู้อยู่ของคอยอาจอยู่คอยจะคอยอะคอยไอจะคอยอา
เฮาเลิกกันแล้วสิโทรมาหยังอีก
เอา ขึ้นฮอดกระโทรมาเยี่ยมมายามหั่นละบ่ได้บ่
สิมาคิดฮอดอีหยังข่อยป๋าก็คือป๋าแต่ตัว เจ้าก็เป็นคนโสดละเด้อยากไปไสก็ไปติล่ะบัดที่นี่
เอาเพิ่นนี่แหมคือว่าสั่นเนาะบาด
ให้ข่อยถามแน่โทรมาหาข่อยนี่ฐานะอีหยัง
โอ้ยสร้างเว้าไปจังสั่นเนาะก็เป็นห่วงเป็นใยคือเก่าหั่นละเห็นว่าก็ได้อย่าสิใจร้ายหลาย
เจ้าบ่ทันได้ตอบคำถามข่อยอยู่ เจ้าโทรมานี่ ในฐานะอีหยังเอา ตอบคำถามให้ตรงประเด็นดู
ฐานะอีหยังวะติ ฐานะยากจนว้า
คันบ่อยากจนเจ้าคือสิบ่โทรมาหาข่อยเนาะอย่าคิดอย่าคิดข่อยบ่มีเงินให้เจ้ายืมดอก
เอา แน่เว้าลัดซ้ำ เจ้าหูบ่
บ่ฮู้
ว้าย ยังบ่ได้เว้าอยู่โอ้ยเนาะเจ้าสิบ่ให้ข้อยยืมอีหลีบ่นี่
บ่ อย่าคิดว่าข่อยสิใจดีขึ้นหน้าตานะ
ว้าย
ขอบคุณหลายๆเด้อที่คิดฮอดนั่นคันบ่มีหยังก็แค่นี้ละ
เออ ไปล่ะ
สวัสดีครับ แม่นบ้านคุณแม่หมอลำทองแปนบ่น้อครับนี่
สวัสดีค่ะ แม่นอยู่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ
อ๋อ ไสน้อครับ เพิ่นมาให้ผมเนี่ย ผมว่าสิมาจ้างเพิ่นไปใส่งานกฐินนะครับ
แม่ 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 เพิ่นมาจ้างหมอลำแม่
โอ้ย เสียงผู้ใดคือมาอีหยังแต่เดิก เออ แม่นี่ล่ะหมอลำ
ไสน้อครับ บ้านหมอลำทองแปนครับ เพิ่นเป็นผู้แนวใดครับ
แม่นี่ล่ะ
แม่งบ่บาดนี่ ป๊าด ที่โทรมาคือเฒ่าคักแท้น้อ ขึ้นฮ้านได้บ่น้อ
เฒ่ามึงพ่อมึงหยังล่ะ มึงมาจ้างพ่อมึงเขาแล้วกูเฒ่า มึงก็บ่ไปหาแม่มึงถือไปบ้าง
เอ้อ
แม่นว่านอนนางฟังเด้อเจ้า อีแม่นกเข้าหู เขาว่าเจ้าเจ้าผู้เคี้ยวหมากเก่งๆ เขาก็ว่าเจ้าเลี้ยงยำกินยำกิน ระหว่างงานกฐินเกี่ยวบ่แล้วข้ามา ซื้อมาผ่ามาตากเอาไว้เป็นคือ จนภาษาเขาลือเจ้าเคี้ยวหมากเก่ง เสียงกะดัง เย่งๆ เป็นเสียงระฆัง เม็ดปูนปี สองถังสามถัง 4 โล จักว่าเกี่ยวหรือโป เปียกขาดแก่นคูน ตั้งแต่เงินซื้อปูนเบิดปี 20,000 แต่ค่าปูกะตื่มเบิดปี 200,000 คำต่อแขนนี่ละเป็นอย่างน้อย มื้อละ 300-400 คือนับเป็นคำ จนเขาว่าหมอลำละกะตามักใจ
ลูกหลา มื้อนี้คือแต่งหน้าผู้งามแท้ลูก แม่มึงบานจังบ่